นี่นะครับเรามาเทสกับพี่เขานะ90นี่นะครับนี่เท่าไหร่ละ95 101สั่นไหมพี่
ไม่
เนียบยัง
เนี่ยครับ
นะครับก็คือการถ่วงล้อนะครับมันก็ตามที่พี่มานี้พี่เห็นนะครับอันนี้พี่เขามานั่งด้วยนะครับผมก็บอกไปไอ้ถ่วงล้ออ่ะมันใครๆก็ถ่วงได้ครับแต่ถ่วงเป็นเนี่ยมันต้องใช้เทคนิคนะไอ้ค่าของเขาเนี่ยบางทีเนี่ยมันถ่วงปุ๊บเนี่ยแล้วเขาโดนลักไก่ต้องใช้คำนี้เลยดีกว่า พวกนี้เนี่ยคือที่ต่างๆนะครับที่เราไม่ได้เห็นเนี่ยเขาเรียกว่าโดนลักไก่นะลักไก่หมายถึงว่าใช่ไหมพี่ลักไก่
ใช่ครับ
ถ้าไม่ลักไก่เนี่ยป่านนี้มันต้องนิ่งแล้วนะครับไอ้เคสของพี่เขาเนี่ยนี่คือครั้งสองแล้ว เนาะอันนี้นะรถ ท่านเทพนะครับของท่านพี่ก้องนะ มาหาผมสองครั้งแล้ว <laughs> ไม่ <laughs> มีอะไรก็มาผมอย่างเดียวเลยเนาะอันนี้พี่ก้องนะครับ มาประจำเลยนะอันนี้เนี่ยเราขับแล้วนะเนี่ยเราเหยียบแล้วนะเราเหยียบต่อนะเนี่ยเห็นไหมเดี๋ยวเราไปเหยียบต่อ เห็นไหม รถอาการสั่นของพวงมาลัยนะครับเกิดจากการถ่วงล้อไม่ดีนะครับเกิน90ขึ้นไปก็สั่นแล้วนะครับ เพื่อนๆเข้าใจนะ คือพวกนี้เนี่ยบางทีถ้าเรารู้อาการอย่างนี้นะครับถ้าสั่นพวงมาลัยเกิน90นั่นหมายความว่าต้องเข้าไปนะครับเช็คนะครับให้ถ่วงล้อใหม่นะครับการถ่วงล้อที่ดีเนี่ยคือเข้าไปปุ๊บเนี่ยเราล้างค่าร้านต้องล้างค่าล้างค่าคือล้างค่าตะกั่วให้ออกให้หมดนะครับให้มันเหลือล้อกับยางนะครับพอเหลือล้อกับยางปุ๊บเนี่ย เราอ่ะค่อย เอาขึ้นค่าเครื่องใหม่นะครับพอขึ้นค่าเครื่องใหม่เนี่ย ตัวคนช่างเองต้องบอกงี้ต้องมีความเชี่ยวชาญนะครับในระดับเลยแหละผมบอกให้อย่าดูว่า เล็กน้อยนะครับต้องมีความเชี่ยวชาญในระดับหนึ่งเขาเรียกว่าถ้าเราแปะตะกั่วเข้าไปตรงท้องล้อครับแปะแค่ว่าการเคลื่อนนิดเดียวนะครับผมบอกให้นะ ค่ามันไม่ลงนี่พี่ค่ามันไม่ลงจริงๆค่าไม่ลงจริงๆ
ค่าไม่ลงจริง สูบปี
เพราะพี่เขาเจอมากับตัวแล้วนะครับนี่เลยข้างๆนี่นะฮะเจอมากับตัวเลยค่ามันไม่ลงพอเวลาค่ามันไม่ลงเนี่ยนั่นหมายความว่าช่างพวกนี้เขาต้องมีประสบการณ์สูงมากๆนะครับการเลื่อนน่ะแค่นิดเดียวฮะทำให้ค่าเพี้ยนได้นะ เขาเรียกว่าถ่วงล้อ ตั้งศูนย์ไม่เกี่ยวนะอันนี้เขาเรียกว่าถ่วงล้อพวงมาลัยสั่นเกิน90นะครับเขาเรียกว่าถ่วงล้อนะครับถ่วงเพื่อไม่ให้พวงมาลัยสั่น แต่ถ้า เรานะครับสั่นตรงเท้านะครับ นะอันเนี้ยเกี่ยวกับระบบเบรกนะครับหรือจานเบรกต้องมาเช็คนะครับสั่นเท้าสั่นเท้าไม่ใช่สั่นพวงมาลัยสถานขึ้นมานะครับ ต้องแยกกันนะครับยังไงคลิปนี้นะครับเอาฝากเป็นนะครับสาระนะแล้วก็วิทยาทานนะครับเขาเรียกว่าถ่วงล้อนะครับเราก็ให้เข้าใจกันได้ถูกต้องนะเพราะบางท่านนี่เหมามาเลยถ่วงล้อตั้งศูนย์มีไหม ผมนี่เบื่อมากนะครับถ่วงล้อตั้งศูนย์มันคนละอย่างนะครับเนาะ ยังไงก็ฝากไว้หน่อยนะครับบ๊ายบาย